อ้าวตอนที่3นะครับ EP 3นะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมหรือว่า social animal นะ social animal แต่ว่าสัตว์สังคมเรานั้นนะ ปัจจุบันนี้ก็มีพัฒนาการเยอะนะ มีพัฒนาการเยอะ การปกป้องตัวเอง การรักษาตัวเอง ต่อมาก็เป็นการรักษาชุมชนรักษาองค์กรรักษาหน่วยงานนะแต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้คือเรื่องของ ความต้องการของมนุษย์นะอันนี้คือพัฒนาการความอยากไปอีกระดับหนึ่งแล้วนอกจากเรื่องของ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ เรื่องของความอยากหรือว่า บันได5ขั้นของมนุษย์นะครับก็คือขั้นที่1เนาะ มนุษย์เกิดมาทุกผู้ทุกนามไม่ว่าแต่เป็นยากดีมีจนก็คือเรื่องของ basic need เนาะคือปัจจัยขั้นพื้นฐาน เรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์นะที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเสื้อผ้าอาภรณ์นะ ตอนที่ยังไม่มีอะไรเสื้อผ้าธรรมดาก็ใส่ได้นะ คุณครูกัดขาดก็ใส่ได้ ไม่ต้องเป็นแบรนด์เนมก็ใส่ได้นะ แต่พอมีระดับขึ้นไปหน่อยเสื้อผ้าก็ต้องมีการเลือกใส่นะยี่ห้ออะไรใส่ดียี่ห้ออะไรดูมาตรฐานยี่ห้ออะไรดูเท่ดูภูมิฐานเหมาะสมกับตัวเองเหมาะสมกับฐานะก็ต้องดูไปอีก เรื่องของบ้าน ตอนที่ยังไม่มีอะไรก็ได้นะเป็นกระต๊อบเล็กๆก็ได้เป็นบ้านไม้เก่าๆบ้านหลังเล็กๆก็อยู่ได้นะแต่พอมีเงินมีทองก็ต้องอยากให้มันหลังอลังการขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้คือ ความต้องการข้อที่1นะก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคปัจจัย4ทั้งหลายทั้งปวงนะครับอาหารการกินเนาะ แต่พอมีแล้วเรื่องที่2ก็เรื่องของอะไรฮะเรื่องของความ ปลอดภัย ความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่แล้วก็ต้องให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายปลอดภัยจาก การที่จะทำให้ตัวเองนั้นอยู่แล้วสบายนะ ไม่มีใครมารังควานหรือว่าไม่มีใครมาเบียด เบียน หรือว่าไม่มีใครมาก่อความรำคาญให้ นะอาจจะพัฒนาไปถึงเรื่องของ บ้านต้องให้มีบริเวณมีล้อมรั้วขอบชิดรั้วรอบขอบชิดรั้วรอบขอบชิดนะมีรั้วรอบขอบชิดนะ แล้วก็ การอยู่การกินก็เริ่มพัฒนาการไปอีกระดับหนึ่งนะกิน อาหารตามห้างตามร้านต่างๆที่มันมีมาตรฐาน กินธรรมดาก็รู้สึกว่าไม่สะอาด ไม่สะอาด ไม่ปลอดภัยการทำงานก็ตอนแรกๆงานอะไรก็ได้ครับเข้ามาใหม่ๆเนี่ย ขอให้เป็นงานว่างั้นนะ ขอให้มีเงินเดือน ขอให้มีเงินต่อค่าตอบแทนนะ แต่พออยู่ไปอยู่มาโอ้มันไม่ได้แล้วล่ะงานนี้ต้อง มีสวัสดิการมีสวัสดิภาพเนี่ยเห็นไหมมีสวัสดิการมีสวัสดิภาพ ให้มันดูดีหน่อยว่างั้นนะโอ้โหทำมางอกๆไม่มีค่า สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นความเป็นมนุษย์เลยว่างั้นนะ ทำงานงอกๆเนี่ยเห็นไหมข้อเรียกร้องก็สูงขึ้นนะ พอข้อที่3บอกว่าไงหรือว่าบันไดขั้นที่3บอกว่า ต้องให้คนรู้จักมักคุ้น มีการรู้จัก ตัวเองทักทาย ต้องหวัดดีต้องทำความรู้จัก ใครมาใครไปต้องทักทายปราศัย รู้จักการยอมรับว่างั้นนะคือสูงขึ้นคือได้รับการยอมรับจากคนในองค์กรในหน่วยงานในชุมชน ในสังคมบ้างนะ ก็ หน้าตาขั้นที่3นะก็เป็นการยอมรับ อยากให้คนรู้จักตัวเอง เรียกท่านหัวหน้า เรียก เป็นผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรผู้นำหน่วยงานนะ ขั้นที่4ก็ สูงขึ้นนะได้รับการยอมรับที่สูงขึ้น ขยายวงกว้างขึ้นมาขยายขอบเขตว่างั้นเถอะขยายขอบเขตของการยอมรับสูงขึ้นนะ ขยายขอบเขตของการยอมรับได้สูงขึ้นนะ แต่ขั้นที่5นะฮะคือการเข้าใจ จะบอกว่าเป็นการเข้าใจตนเองก็ได้การเข้าใจสัจธรรมก็ได้หรือว่าการเข้าใจหลักการก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วมนุษย์เนี่ย แต่ก็มีเหมือนกันนะครับประเภทแบบว่า จนกว่าจะตายก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยก็มีนะก็คือตายแบบไม่รู้ตัวเองเลยเพราะว่าดิ้นรนกระเสือกกระสนจนตายว่างั้นจนไม่รู้อะไรเลยสุดท้ายก็ตายโดยไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะนี่คือการไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมเนาะไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตหรือว่าไม่เข้าใจของความจริงของชีวิตนะ การไม่เข้าใจความจริงของชีวิต สุดท้ายแล้วมนุษย์เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะความพึงพอใจและความสบายอกสบายใจความสุขนะไม่ว่าจะเป็นเล็กไม่ว่าจะเป็นใหญ่ ขอให้เรามีความสุขกายสุขใจมันก็พอแล้ว ประทังตน ให้ไม่ ลำบากจนเกินไป หรือว่าอาจจะมีไม่มากก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เข้าใจ มีรักก็มีจากมีรักก็มีจาก มีได้ก็มีเสียอะไรต่างๆเนาะโลกธรรม8นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเราก็ ไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจหลักตรงนี้นะถ้าเราเข้าใจหลักแล้ว เราก็จะมีความสุขโดยสภาพของ ความเข้าใจเป็น social animal ครับสวัสดีครับ